อ่ะ
อ่ะต่อไป อยากจะพัก ให้แฟนคลับฟังเสียงเพลงนิดๆหน่อยไหม
ได้ครับเดี๋ยวร้องเพลงอีกสักเพลงแล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ
อ่า ใช่แล้ว
อ่ะเพลงนี้เนี่ย ที่เลือกมาร้อง เขารู้สึกว่า แป๊บนึงนะขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับ ขอถามว่าคนที่อยู่ข้างหลังได้ยินนะหรือเปล่าครับได้ยินชัดปะได้ยินชัดเนาะ เพลงต่อไปที่เลือกมาร้อง เพราะว่า เห็นว่าแฟนคลับกับศิลปิน มีสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่บางทีเลี่ยงไม่ได้คือการนอยนะครับ <laughs> เพลงนี้ ก็เลย อยากจะมอบให้ทุกคนที่คิดจะนอยนัดในอนาคตขอให้นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมานะครับในอดีตเราไม่พูดถึงนะ คนคนนี้ไม่ง้อใครอยู่แล้ว <laughs> โอ้ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยขอให้นึกถึงเพลงนี้ก่อนที่จะหน่อยนัดมา ข้างหลังเห็นหน้านัดชัดไหมอ่ะ เดี๋ยวจะหาทางเดินไป ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับเพลงใหม่เลยเพลงนี้
กดเบอร์ไปจะคุยกับเธออยากคุยเรื่องราวที่เราโกรธกันต้องง้อกันเป็นประจำก็เธอไม่ฟังฉันบ้างเลย
ไม่มีใครร้องได้เลยเหรอเอาใหม่พี่ ร้องเองก็ได้เอาใหม่ <laughs> ชื่อเพลง DeeYangRai นะครับ
กดเบอร์ไปจะคุยกับเธออยากคุยเรื่องราวที่เราโกรธกันต้องง้อกันเป็นประจำก็เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกกันให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวเฉยเมยรู้ไหมมันเป็นอย่างไรกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคย จะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม
มีไหม
โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
ด้านนี้เห็นไหมครับ
อยากให้เรากลับไปเหมือนเดิมกลับมารักกันด้วยความเข้าใจ รู้ไหมมันนานเท่าไรที่ไม่มีใครข้างๆกัน ไม่มีคนที่คอยห่วงใยไม่ได้พบใครที่เคยผูกพันรู้ไหมฉันจะไม่ทนกับการไม่มีเธอต่อไป มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคย จะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม
โกรธแล้วมีความสุขไหม
โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
อย่าลืมนะครับ ถ้าจะนอยศิลปินคนนี้ <laughs> คอยนึกถึงเพลงนี้ ช่วยกันร้องดังๆนะฮุกสุดท้ายแล้ว
มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคย จะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม
เอาพร้อมกัน
ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร ที่เป็นอย่างนี้มันดีอย่างไร ช่วยกลับมารักกันทีได้ไหม ดีอย่างไร
ขอบคุณครับ เมื่อกี้ก็แซวเล่นๆนะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนะครับ แค่อยากให้ทุกคนอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่อยากให้ Nat ทำอะไรให้ทุกคนแบบ รู้สึกไม่มีความสุขนะครับแค่ถ้าเกิดรู้สึกแบบเครื่องอะไรขึ้นมาก็นึกถึงเพลงนี้จะได้ยิ้มได้เนาะเพราะว่าโกรธกันไปก็ไม่มีอะไรอะไรนะ มันเป็นรสชาติของชีวิต รสอะไรครับรสนี้ มันต้องมีโกรธบ้างนอยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็อย่านานก็แล้วกันเนาะ เพราะเราก็รู้ว่าโกรธกันแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีนะครับ นี่ <laughs> รักพี่ Nat เสมอขอบคุณครับ